สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีมงคลสมรสของว่าที่เจ้าบ่าวว่าที่เจ้าสาวของเราในวันนี้ค่ะ ก็คือ
ขอประทานโทษนะครับขอขอเวลาใส่ซอง
คุณพลอยพลอยประภัยมงคลสมัยนะคะและคุณโจ้วรเชษฐ์คงทนค่ะ ซึ่งในช่วงเช้าวันนี้นะคะ วันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เก้า เดือน เก้า ก็เป็นวันมงคลที่ทั้งสองครอบครัวนะคะ จะได้รวมเป็นครอบครัวเดียวกันอย่างเป็นทางการนะคะ เป็นครอบครัวใหม่ที่มีสมาชิกเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็อุดมไปด้วยความรักความสุขเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ก็ทางฝ่ายของว่าที่เจ้าบ่าวนะคะ ก็ได้ตั้งขบวนขันหมากมานะคะ อย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะคะ โดยเริ่มแห่มาจากทางริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ของว่าที่เจ้าสาวขึ้นบนเวทีก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้เหมือนทางฝ่ายว่าที่เจ้าบ่าวได้ยกขบวนมาที่บ้านของว่าที่เจ้าสาวนั่นเอง ทางคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็เลยจะต้องขึ้นมาต้อนรับก่อนนั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อสักครู่ก็ได้ยืนต้อนรับนะคะ ขบวนขันหมาก แล้วก็ได้มอบของขวัญตอบแทนผู้ที่ถือขันหมากมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และสำหรับฝ่ายว่าที่เจ้าบ่าวนะคะ วันนี้ก็ได้แต่งตั้งท่านเฒ่าแก่ค่ะ ที่จะมาเป็นตัวแทนของครอบครัวในการเจรจาสู่ขอมานะคะ ก็ขอเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายว่าที่เจ้าบ่าวค่ะ ตอนนี้นะคะ ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายก็ได้พร้อมกันบนเวทีแล้วค่ะ มาถึงช่วงเวลาที่เราจะเชิญบุคคลสำคัญนะคะ คนหนึ่งของวันนี้เลยนะคะ ขึ้นมานั่งบนเวที ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับว่าที่เจ้าบ่าวของเราคุณโจ้วรเชษฐ์คงทนค่ะ ท่านนั่งบนเวทีคะ เดี๋ยวนั่งยืดหลังตรงๆนะคะ แล้วก็ส่งรอยยิ้มสวยๆ ถ่ายภาพร่วมกันก่อนหนึ่งภาพค่ะ บันทึกไว้เป็นความทรงจำนะคะ ท่านผู้มีเกียรติหยิบมือถือขึ้นมาเก็บภาพความประทับใจนี้ไว้ได้นะคะ เรียนเชิญได้เลยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ทุกท่านคะ วันนี้นะคะ ทั้งสองครอบครัว รวมถึงท่านผู้มีเกียรตินะคะ แขกคนสำคัญที่ได้มาร่วมเป็นสักขีพยานค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงช่วงเวลานะคะ อันเป็นมงคลแล้ว ดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญท่านเฒ่าแก่ฝ่ายว่าที่เจ้าบ่าวคุณจรัญคงทน ให้เกียรติกล่าวเจรจาสู่ขอได้เลยค่ะ เรียนเชิญค่ะ ดังด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะ ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายก็ได้ยินดีนะคะ แล้วก็เห็นดีเห็นงามที่จะให้ทั้งคู่แต่งงานกัน แล้วก็มีงานมงคลในวันนี้เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการนั่นเอง ตอนนี้นะคะ เชิญคุณโจ้นะคะ ลุกขึ้นมาค่ะ กราบขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่เพื่อไปรับตัวคุณพลอยมาในพิธีค่ะ เรียนเชิญได้เลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่อนุญาตนะคะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวเชิญคุณโจ้นะคะ ยืนด้านหน้าเวทีตรงกลางได้เลยนะคะ ลงข้างนี้ได้เลยค่ะ รับช่อดอกไม้จากทีมงานนะคะ ยืนตรงกลางนะคะ แล้วก็ส่งยิ้มหวานๆนะคะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับว่าที่เจ้าบ่าวของเราด้วยค่ะ เพื่อนำช่อดอกไม้ช่อนี้นะคะ เดินไปรับตัวเจ้าสาวมานะคะ โอเคค่ะ คุณโจ้ค่ะ เดี๋ยวเดินมาทางด้านซ้ายมือได้เลยค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้ว่าที่เจ้าบ่าวของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อสักครู่นะคะ เราก็ได้เป็นสักขีพยานร่วมกันนะคะ ในการเจรจาสู่ขอนะคะ ซึ่งก็ได้ราบรื่นเรียบร้อยไปได้ด้วยดีนะคะ ทำให้ดิฉันนึกถึงวรรณคดีเรื่องหนึ่งของไทยค่ะ ขุนช้างขุนแผนทุกท่านเคยได้เคยได้ยินอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าพอจะจำเนื้อหาได้ไหมคะ บางทีเราเรียนกันตั้งแต่สมัยมัธยม จะมีอยู่ตอนหนึ่งค่ะที่ พระเอกคนหนึ่งของเราก็คือ ขุนแผนนะคะ เขารู้สึกว่าเขาอยากจะแต่งงานกับนางพิมพ์ใช่ไหมคะ เขาก็เลยไปบอกคุณแม่เขา ก็คือคุณแม่ทองประศรีนะคะ ให้ไปสู่ขอนางพิมพ์จากคุณแม่ศรีประจัน เขาก็ได้ไปบอกคุณแม่ แล้วก็คุณแม่ก็ได้ไปเจรจาสู่ขอ เป็นเหตุการณ์เหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ มีการ แจ้งให้ทราบถึงคุณสมบัตินะคะ ของทางว่าที่เจ้าบ่าวว่าเป็นคนที่มีการงานมั่นคง ฐานะมั่นคงนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งหนึ่ง เป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากๆในการสร้างครอบครัวร่วมกันนั่นเอง แล้วหลังจากที่ได้สู่ขอเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะมีการตอบรับจากทางฝั่งของว่าที่เจ้าสาว ซึ่งวันนี้ทางคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นตัวแทนนะคะ ในการกล่าวตอบรับด้วยตนเองนั่นเองค่ะ สมัยก่อนนะคะ เวลางานแต่งก็จะต้องมีการแต่งตั้งเฒ่าแก่ขึ้นมาหนึ่งท่าน ท่านนี้เป็นบุคคลที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ต้องเป็นบุคคลที่ทางครอบครัวของฝ่ายชายเนี่ยมีความรัก มีความเคารพที่สำคัญ มีความเชื่อใจนะคะ ว่าจะทำให้การเจรจาครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างราบรื่นนั่นเองนะคะ ก็มักจะเรียนเชิญนะคะ ท่านที่เคารพเนี่ยมาเป็นตัวแทนในการเจรจาสู่ขอ และอย่างในเรื่องของขุนช้างขุนแผนนะคะ พอเขาเจรจาสู่ขอกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยยินดีค่ะ ก็จะมีการเตรียมงานแต่งงานกันใช่ไหมคะ ถ้าเราลองไปอ่านนะคะ ตอนในอินเทอร์เน็ตตอนนี้ก็ยังมีอยู่ค่ะ เป็นตอนที่พลายแก้วแต่งงานกับนางพิมพ์นะคะ ก็จะมีบทกลอนมากมายนะคะ น่ารักน่ารักให้เราไปอ่านแล้วก็ศึกษากัน เดี๋ยววันนี้ดิฉันขอ ยกบทกลอนช่วงที่เป็นเหมือนช่วงงานวันนี้แล้วกันนะคะ ก็คือช่วงเช้าวันแต่งงานค่ะ เป็นวันจัดงานแต่งนะคะ บทกลอนก็ได้เล่าไว้ค่ะว่า ครั้นรุ่งเช้าขึ้นพลันเป็นวันดี ทองประสีจัดเรือกันยาใหญ่ เอาขันหมากลงบรรทุกขลุกขลุยไป หามโหรี ใส่ท้ายกันยา ขันหมากเอกเลือกเอาที่รูปสวย นุ่งยกห่มผวยจับผิวหน้า ก็ออกเรือด้วยพลันทันเวลา ครู่หนึ่งถึงท่าสีประจัน จึงจอดเรือเข้าหน้าสะพานใหญ่ ตาผลวิ่งไปเอาไม้กั้น วันนี้เราไม่ได้มาทางเรือใช่ไหมคะขันหมาก แต่ว่าเราแห่มาจากท่าเรือเหมือนกันนะคะ เหมือนในเรื่องนี้เลยนะคะ ตาผลวิ่งไปเอาไม้กั้น เสียเงินทองให้ขึ้นไปพลัน ขนขันหมากขึ้นบนบันได วันนี้เราไม่มีตาผลแต่เรามีเพื่อนเจ้าสาวนะคะ มากั้นประตูกันเพื่อต้อนรับขันหมากค่ะ เป็นขั้นตอนหนึ่งนะคะ ที่งดงามตามประเพณีเลยก่อนที่ขบวนขันหมากเนี่ยจะแห่เข้ามาถึงพิธีได้ก็จะต้องมีการกั้นประตูหรือเราจะคุ้นเคยกันในชื่อของประตูเงินประตูทอง อันนี้ก็จะมีคติความเชื่อนะคะ บอกว่าเป็นเหมือนการทดสอบนะคะ ความตั้งใจจริงของว่าที่เจ้าบ่าวแล้วก็ครอบครัวว่าวันนี้เนี่ยถ้าจะผ่านความลำบากสักนิดสักหน่อยก่อนจะเข้ามาในพิธีเนี่ยเขายินดีที่จะทำยินดีที่จะผ่านทุกด่านทุกประตูมาไหม ซึ่งวันนี้ทางครอบครัวของว่าที่เจ้าบ่าวแล้วก็ตัวเจ้าบ่าวเองด้วยก็ได้ทำให้เห็นแล้วว่าเขาพร้อมมากๆจริงๆนะคะ ที่จะเข้ามา รับตัวว่าที่เจ้าสาวของเราเนี่ย ไปเป็นสมาชิกในครอบครัวเดียวกันค่ะ ผ่านด่านผ่านประตูมาแล้วนะคะ ใน วรรณคดีเรื่องนี้ก็บอกว่าพอเสียเงินเสียทองให้ขึ้นไปผ่านคือเท่าแก่ก็ต้องจ่ายเงินจ่ายทองเพื่อผ่านประตูใช่ไหมคะ แล้วก็ขนขันหมากขึ้นบนบันไดก็คือการนำขันหมากมาส่งมอบให้กับครอบครัวฝ่ายว่าที่เจ้าสาวทางด้านหน้าเหมือนเมื่อสักครู่นี้นั่นเองค่ะ ยายเป้าเท่าแก่อยู่ที่บ้านก็นับขานเงินตราและผ้าไหว้ครบจำนวนถ้วนที่สัญญาไว้ให้ขนเข้าไปในเรือนพลันแถมพกยกของมาเลี้ยงดูครั้นกินอยู่อิ่มดีขมีขมัน ก็กลับเรือมาพร้อมหน้ากันถึงพลันจอดท่าพากันไปนะคะ ทางฝ่ายของว่าที่เจ้าสาวก็เตรียมต้อนรับค่ะ แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะมีพิธีการตรวจนับสินสอดตามประเพณีกันนะคะ หลังจากที่ไปรับตัวว่าที่เจ้าสาวเข้ามาเรียบร้อยแล้ว รวมถึงได้มีการจัดเตรียมอาหารเครื่องดื่มไว้ต้อนรับแขกนะคะ ก็คือตรงตามที่เป็นมาแต่โบราณเลยนะคะ ซึ่งเราก็อาจจะมีการปรับให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัยกันสักเล็กน้อยนะคะ ในปัจจุบัน ซึ่งเวลาที่เราไปงานแต่งเนี่ย บางทีเนี่ยเราไปงานไหนเราเจอขันหมากใช่ไหมคะ เราบอกว่าเอ๊ะทำไมจัดไม่เหมือนกัน ทำไมมีของแบบนี้ไม่มีของแบบนี้ จริงๆแล้วการจัดข้าวของต่างๆที่เตรียมมาในงานแต่งงานนะคะ หรือพิธีกรรมใดก็ตามค่ะ บางทีเนี่ยจะมีคติความเชื่อของแต่ละท้องถิ่นอยู่ด้วยนะคะ การที่สองครอบครัวมาเจอกันบางครั้งก็ต้องยอมรับว่าเรามาจากคนละบ้านคนละถิ่น บางทีอยู่ในจังหวัดเดียวกันแค่คนละหมู่บ้านประเพณีก็อาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างกันไปแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เนี่ย การติดต่อสื่อสารกันง่ายขึ้นนะคะ เวลาเราไปงานแต่งที่ไหนเราอาจจะเห็นว่า เอ๊ะ มันอาจจะมีรายละเอียดบางอย่างที่ต่างกันไปเล็กน้อย แต่ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้ว เตรียมขึ้นทำขึ้นให้มีความหมายที่ดีต่อการเริ่มต้นชีวิตคู่ ชีวิตครอบครัวของทั้งคู่บ่าวสาวรวมไปถึงของครอบครัวทั้งสองฝ่ายที่ได้มีประเพณีอันดีงามในวันนี้แล้วก็จะได้มีครอบครัวที่อบอุ่นต่อไปในอนาคตนั่นเองค่ะ และอีกสักครู่นะคะว่าที่เจ้าบ่าวของเราก็จะพาว่าที่เจ้าสาวกลับเข้ามาในห้องพิธีแห่งนี้ค่ะ ทุกท่านถ้าต้องการเก็บภาพความประทับใจของทั้งคู่เดี๋ยวเตรียมสมาร์ทโฟนเตรียมมือถือเปิดกล้องไว้ได้เลยนะคะ อันนี้สมัยขุนช้างขุนแผนน่าจะยังไม่มีแต่สมัยเราได้เปรียบกว่านะคะ ได้เก็บบันทึกภาพความประทับใจกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อ เป็นหนึ่งในความทรงจำเวลาเราไปเปิดดูภาพในวันนี้ครั้งใดนะคะ ก็จะได้นึกถึง รอยยิ้มนะคะ แล้วก็ความสุขในวันนี้ร่วมกันนั่นเองค่ะ ผู้มีเกียรติทุกท่านคะ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณพลอยประภัยมงคลสมัย และคุณวรเชษฐ์คงทน ว่าที่เจ้าบ่าวว่าที่เจ้าสาวของเราในวันนี้ ซึ่งทั้งคู่เดินเคียงข้างกันมานะคะ มีความงดงามและเหมาะสมกันมากๆ ขอเสียงปรบมือดังๆต่อเนื่องเพื่อส่งทั้งคู่ถึงหน้าเวทีเลยได้ไหมคะ ขอบพระคุณมากค่ะ เรียนเชิญว่าที่เจ้าบ่าวว่าที่เจ้าสาวยืนด้านหน้าเวทีก่อนนะคะ แล้วก็กลับหลังหันหาท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ จากนั้นนะคะ ยกมือไหว้สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านพร้อมกันหนึ่งครั้งขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ และทั้งคู่นะคะเดินไปขึ้นบันไดทางด้านขวามือนะคะ เพื่อไปกราบสวัสดีทักทายทำความเคารพผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเริ่มจากคุณแม่ของว่าที่เจ้าบ่าวก่อนได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ทั้งสองครอบครัวรวมถึงว่าที่เจ้าบ่าวว่าที่เจ้าสาว ก็พร้อมกันในบริเวณพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเรามองขึ้นมาด้านบนเวทีตอนนี้นะคะ เราก็จะได้เห็นสีหน้าแห่งความสุขนะคะ และเชื่อว่าทุกท่านก็คงจะแอบอมยิ้มแล้วก็มีความสุขตามไปกับทั้งสองครอบครัวด้านบนเวทีในวันนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงถัดไป ซึ่งจะเป็นการพิจารณาสินสอด ขอเชิญท่านนะคะ ได้ เก็บภาพความประทับใจนะคะ ของทั้งสองครอบครัวนี้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ ซึ่งเมื่อสักครู่นะคะ ก่อนที่คุณพลอยจะเข้ามาในพิธีนะคะ ทางท่านเฒ่าแก่ของฝ่ายว่าที่เจ้าบ่าวก็ได้กล่าวเจรจาสู่ขอ แล้วทางคุณพ่อคุณแม่นะคะ พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติของฝ่ายว่าที่เจ้าสาวก็ยินดีนะคะ ที่จะให้มีพิธีแต่งงานในวันนี้เกิดขึ้น เดี๋ยวตอนนี้เราถ่ายภาพร่วมกันก่อน เชิญทุกท่านด้านบนเวทีมองที่กล้องตรงกลางได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ หลังจากเจรจาสู่ขอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางคุณพ่อคุณแม่อนุญาตให้ไปรับตัวว่าที่เจ้าสาวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลำดับถัดมาจะเป็นการพิจารณาสินสอดอย่างเป็นทางการนะคะ ขอเชิญท่านเฒ่าแก่พร้อมด้วยคุณพ่อคุณแม่ฝ่ายว่าที่เจ้าบ่าว เปิดฝาครอบสินสอดขึ้นนะคะ พร้อมฝาครอบขันหมากขึ้นได้เลยค่ะ เรียนเชิญค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะก็จะเรียงเงินเรียงทองลงบนพานเรียงสินสอดนะคะ ซึ่งจะรองไว้ด้วยใบเงินใบทองใบนาคค่ะ ซึ่งเป็นใบไม้ที่มีความหมายมงคลนะคะ ให้มีเงินมีทองมีนาคซ้อนกันขึ้นไปเป็นชั้นๆ เหมือนที่เราเรียงเงินเรียงทองซ้อนเป็นชั้นๆนั่นเอง เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ค่ะช่วยรบกวนเปิดฝาครอบฝาใบตองใช่ค่ะ ของทั้งสองพานด้วยนะคะ แล้วก็ส่งให้กับทีมงานด้านข้างได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายว่าที่เจ้าบ่าวด้วยค่ะ ก็ได้ทำการเรียงสินสอดนะคะ แล้วก็เปิดข้าวของต่างๆที่ตามมานะคะ เรียบร้อยแล้ว ลำดับนี้ขอเชิญคุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายว่าที่เจ้าสาวลุกขึ้นมาพิจารณาสินสอดทองมั่นพอเป็นพิธีเรียนเชิญได้เลยค่ะ ครบถ้วนเรียบร้อยตามที่ตกลงนะคะ ลำดับถัดมานะคะ จะเป็นการโปรยข้าวตอกดอกไม้เพื่ออวยพรค่ะ ขอเชิญส่งพานข้าวตอกดอกไม้ให้กับคุณแม่ของฝ่ายว่าที่เจ้าบ่าวก่อนได้เลยค่ะ เดี๋ยวเริ่มจากฝั่งนู้นก่อนนะคะ เชิญคุณพ่อคุณแม่นะคะ โปรยรอบๆวนเงินได้เลยค่ะ โดยโปรยไปวนทางด้านขวานะคะ ทิศทักษิณาวัตรหรือว่าตามเข็มนาฬิกานั่นเองนะคะ บ่าวสาวพนมมือขึ้นนะคะ เพื่อรับพรจากคุณพ่อคุณแม่ค่ะ และถัดมาขอเชิญส่งพานต่อให้กับท่าน คุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายว่าที่เจ้าสาวก่อนได้ค่ะ เรียนเชิญได้เลยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ และหลังจากนั้นเรียนเชิญท่านเฒ่าแก่นะคะ ให้เกียรติร่วมโปรยข้าวตอกดอกไม้อวยพรนะคะ สิ่งที่โปรยลงไปนะคะ ก็จะเป็นเมล็ดถั่วเมล็ดงาธัญพืชต่างๆนะคะ ที่ไม่ว่าจะไปอยู่ในสภาวะแวดล้อมแบบใด ก็จะเจริญเติบโตแล้วก็งอกงามได้โดยง่าย ซึ่งเป็นความหมายว่าให้เงินทองของมีค่าต่างๆเหล่านี้ค่ะ นำไปประกอบกิจการงานใดๆก็ให้เพิ่มพูนงอกเงยได้โดยง่ายเช่นกัน ข้าวตอกดอกไม้ในมือของบ่าวสาวนะคะ เดี๋ยวสามารถโปรยทับลงไปในพานได้เลยค่ะ เรียนเชิญค่ะ รวมถึงนะคะก็ยังมีกลีบดอกไม้ต่างๆนะคะ ที่มีความหมายมงคลดอกรักดอกกุหลาบดอกดาวเรืองดอกบานไม่รู้โรยนะคะ ให้อวยพรว่าบ่าวสาวของเราให้รักกันอยู่ด้วยกันอย่างรุ่งเรือง มีความรักให้กันอย่างไม่รู้โรยนั่นเอง ขอเสียงปรบมือดังๆเพื่อร่วมอวยพรให้กับสินสอดทองมั่นและเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราอีกครั้งค่ะ และเมื่อโปรยสินสอดเรียบร้อยแล้วนะคะ ลำดับนี้จะขอเชิญคุณแม่ของว่าที่เจ้าสาว ให้เกียรติห่อสินสอดเรียนเชิญคุณแม่ได้เลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ อยากจะขอเชิญว่าที่เจ้าบ่าวว่าที่เจ้าสาวของเราสังเกตการเก็บเงินเก็บทองของคุณแม่นะคะ คุณแม่ก็จะเก็บไปยิ้มไปนะคะ แล้วก็มีความละเอียดละออในการเก็บ ซึ่งก็เป็นอีกคุณสมบัติในการเป็นครอบครัวเดียวกัน เราจะเห็นว่าคุณพ่อให้เกียรติคุณแม่ในการดูแลเงินทองนะคะ เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะคะ แล้วก็เป็นคุณสมบัติสำคัญในการใช้ชีวิตคู่ เก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะต้องยกไปเก็บห่อนี้ยกไหวไหมคะคุณแม่คะ อ่ะคุณพ่อช่วยได้นะคะ อ่ะแบกยกขึ้นนิดนึงอ่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณแม่ด้วยค่ะ อ่ะเดี๋ยวฝากน้องเพชรไว้เลยนะคะ เดี๋ยวยกให้น้องเพชรดูแลไว้สักครู่นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องเพชรยกไหวไหมคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวตอนนี้นะคะ ขออนุญาตทีมงานได้จัดเตรียมสถานที่สำหรับพิธีการถัดไปก็คือพิธีการสวมแหวนนะคะ ก็จะขอเชิญบ่าวสาวของเรานะคะ ขยับมานั่งชิดกันตรงกลางค่ะ อีกสักครู่ก็จะเป็นพิธีสวมแหวนนะคะ ซึ่งว่าที่เจ้าบ่าวว่าที่เจ้าสาวของเราก็จะแลกแหวนให้กันและกัน เป็นอีกพิธีหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ในขั้นตอนของการแต่งงานค่ะ ซึ่งแหวนนี้เนี่ยนะคะจะเป็นเครื่องประดับที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าเป็นลักษณะเป็นทรงกลมนะคะ ซึ่งหมายถึงว่าไม่มีจุดเริ่มต้น ไม่มีจุดสิ้นสุดนั่นเอง แล้วก็ผิวของแหวนเนี่ยจะมีความราบเรียบนะคะ จึงนำมาใช้เป็นสัญลักษณ์ที่คนสองคนมีความรักต่อกัน มอบให้กันในวันแต่งงานนั่นเองค่ะ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าเขาจะรักแล้วก็ดูแลกันตลอดไป แล้วก็อยู่ด้วยกันนะคะ ประคับประคองชีวิตคู่ด้วยกันอย่างราบรื่นตลอดไปนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอเชิญถ่ายภาพร่วมกันก่อนได้เลยค่ะ เรียนเชิญค่ะ เดี๋ยวเชิญประคองมือข้างซ้ายของว่าที่เจ้าสาวไว้นะคะ และรอสัญญาณสักครู่ เดี๋ยวจะเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ นับถอยหลังร่วมกันจากเลขเก้านะคะ เหมือนที่เราทำตรงขบวนขันหมากเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ เพื่อให้สัญญาณกับทั้งคู่นะคะ เดี๋ยวพอถึงเลขหนึ่งแล้วค่อยๆสวม แล้วก็สบตากันนะคะ มอบรอยยิ้มให้กันด้วย ด้านหลังคะ เดี๋ยวพอสวมแล้วปรบมือดังๆ แล้วส่งรอยยิ้มหวานๆให้กับลูกๆนะคะ ทุกท่านพร้อมนะคะ นับถอยหลังร่วมกันค่ะ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ และถัดมานะคะ เจ้าสาวก็จะสวมแหวนคืนให้กับเจ้าบ่าวของเธอนั่นเอง เชิญได้เลยค่ะ คุณพลอยค่อยๆประคองมือข้างซ้ายของคุณโจ้ไว้อย่างทนุถนอมนะคะ แล้วก็ <laughs> ค่อยๆบรรจงสวมที่นิ้วนางข้างซ้ายช้าๆ มอบรอยยิ้มให้กันสบตากันสักเล็กน้อยนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ และเมื่อทั้งสองฝ่ายสวมแหวนให้กันและกันเรียบร้อยแล้ว ก็จะขอบคุณกันค่ะ วันนี้ทั้งคู่จะขอบคุณกันอย่างไรดีคะ ถ้าเราเห็นบางงานก็จะมียกมือไหว้กันไหว้ที่ตักไหว้ที่อกได้หมดเลยค่ะ แล้วแต่ตกลงกันได้เลยนะคะ ชีวิตคู่ต้องมีการปรึกษาหารือกันแบบนี้แหละค่ะ เรียนเชิญได้เลยค่ะ น่ารักมากๆ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสองครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ตอนนี้ได้กลายมาเป็นครอบครัวเดียวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หรือโบราณก็จะเรียกว่าเป็นทองแผ่นเดียวกันแล้วนั่นเองค่ะ